อะไรนะทุกคน อ๋อ ที่ผมเปิดไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ยันไว้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวผมเอายันมาแปะก่อน อ่ะ เรียบร้อยละ ตอนนี้มียันไว้แล้วนะทุกคน มาดูกันว่ายันนี้จะช่วยได้หรือไม่ ไหนนี่ ไหนยัน ยันไม่ทำงานด้วย โอ้โห โอ้โห แล้วก็หมดอีกแพ็คหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย อย่าไปกลัวทุกคน เหลืออีกสี่กล่อง เฮ้ย โอ้โห นี่เราเกลือจนเวลแปดแล้วทุกคน คิดเอา โอ้โห ไม่ไหว เอ้ย โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับผม Plubpe Gamer อีกเช่นเคยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็อยู่ใน น่าจะเป็นคลิป short เล็กๆนะทุกคน ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้นะ เราก็จะไปเปิดกาชากันอย่างเดียวเลย ก็ไม่เชิงว่าคลิป short หรอกทุกคน ก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ไม่นานนะ ประมาณ อ่า เอาเป็นว่านั่นแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โดยใน อี พี นี้นะทุกคน ผมก็จะไม่นับรวมว่าเป็น อี พี ที่ห้านะทุกคน เราจะนับเป็น อี พี ที่ สี่จุดห้า กันนะทุกคน โดยหลังจากที่ผมถ่าย อี พี ที่สี่ เสร็จ ผมรู้สึกว่า ผมร้อนกับกาชามากๆเลย หลังจากที่ถึงจะได้โกสมาก็เถอะนะทุกคน นี่ ถึงจะได้ใบนี้มาก็เถอะ แต่ โอ้ย กดผิด แต่ผมต้องการมากกว่านี้อ่ะทุกคน เพราะฉะนั้น การลงทุนมีความเสี่ยงทุกคนคิดว่าไง ถ้าผมซัดแพ็คอันนี้มาทั้งหมด แปดแพ็คแล้วเปิดทีเดียว การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะทุกคนอย่าทำตามเด็ดขาด นี่ ข้างแล้วตอนนี้ ใครไม่ทำแต่ผมทำ นี่ เอาดิ ผมเปิดหน้าร้านเลย เผื่อเป็นการเสริมดวง มา มาเลย ช็อตนี้ ถ้าไม่มีอะไรผมก็จะทำการ speedrun ไปเลยนะทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาก
โอ้โหมีการ์ดใหม่ด้วยช็อตนี้ อ่ามัมมี่นะครับทุกคน ดูดูชื่อมันมัมม่อง เอออยากจะรั่ว โอเคได้อยู่สามจุดหกดอลลาร์ทุกคน ไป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  ใช่เราจะเปิดจนกว่าจะได้การ์ด rare แบบตึงๆมาครอบครองอีกสักใบหนึ่ง อ่าหมดแล้วกลัวอะไรล่ะวันนี้ผมผมมาเพื่อเอาการ์ดครับ ไม่ได้ให้รู้ไปอ่ะเออฉันเนี่ย ถ้ามันจะไม่ได้เลยนะผมก็เออก็ยอมละ อ่ามาใบแรกโอเคเจ็ดดอลลาร์มามามาได้อยู่ ไปไปไป ถือว่าดีกว่าช็อตเมื่อกี้มากเลยนะทุกคนจาก อี พี ที่แล้วผมเปิดเยอะอยู่นะแต่ว่าการ์ด rare แตกน้อยมากอันนี้แตกรัวอยู่ เฮ้ยมาเนี่ยเห็นไหมรัวอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันเป็นการ์ดที่แบบว่าไม่ได้ rare มากขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ เอาไว้ขายทำกำไรได้อยู่ หมดแล้วปะเออ มาดูกันว่าเลเวลเราจะไปถึงเลเวลไหนหลังจากการเปิดกาชาในขั้นตอน โอ้โหเกลือแน่นๆ เอ้ยไม่ไปไม่ไปได้เลย โอ้โหเพื่อนให้เกียรติเงินที่เห็นอยู่ในสี่ดอลลาร์ของเราบ้างเอาไปแบบว่า เอาไปดีๆไหมผมหน่อยได้ไหม โอ้แชทแย่แล้วแชท มันเล่นผมหนักจริงนะทุกคนตอนนี้ ดูเริ่มไม่ออกเลยดูเกือบโอ้โหไม่ถึงสองดอลลาร์ด้วย เอาแล้วเอาแล้ว มันเล่นผมแล้วอ่ะอ่ามามามา ได้อยู่ มันบอกมาน้อยแต่มานะขอแบบมาเยอะๆได้ไหมไม่เอามาน้อยแต่มานะ หรือมาน้อยแต่มามาแรงอะไรก็ได้นะทุกคนไม่เอามาน้อยแต่มานะนะโอ้โหมาน้อยแต่มานะเจ็บปวดใจทุกครั้งเลย อืม speed ละ ไม่มาเลย หรือผมควรกลับไปเปิดซองสีฟ้าจริงนะทุกคนซองสีฟ้ามันดูแตกง่ายมากเลยกำไรดีกว่าเยอะ หมดแล้วเหรอ โอ้หมดแล้วหนึ่งกล่อง ไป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  เดี๋ยวช่วยต่อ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  ก็ได้อยู่ อ่ามาเนี่ยบอกแล้วมันมาน้อยแต่มันมานะ อ่าก็ต้องให้บ่นไงต้องให้บ่นไงถ้าไม่บ่นนี่มันไม่มาเนี่ยแต่มาแต่มาทีละสิบดอลลาร์โอ้โหร้องไห้แบบ อ่า มันมันมันมาแบบตอกย้ำอะแบบเมื่อกี้เพิ่งโดนตบหน้าตายเลยนะอันนี้มันตบหน้าขวาผมกลับคืนโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวผมตัดสินใจผิดพลาดที่เปิดมาทั้งหมดแบบนี้ ไม่ทุกคนใจนิ่งๆไว้เราเป็นนักธุรกิจเว้ยเราต้องเออเราต้องอยู่แบบชีวิตแบบสุลต่าน ต้องจิตใจนิ่งไว้เพื่อสุ่มกาชา ถึงเงินเราจะเหลือน้อยก็ตามเราต้องทำให้ เกมคิดว่าเรามีเงินเยอะแล้วเราก็จะเสียหมดตัวเลยนั่นแหละจบ อะไรของเราเนี่ย โอ้โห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 ไปต่อกันเลยเลย
เฮ้ย แปดสิบห้าดอลลาร์ มันเริ่มมาแล้วทุกคน ดวงเริ่มมาแล้ว เนี่ย พอเราเปิดกาชาไปเรื่อยๆ เดี๋ยว มันจะเริ่มดวงมาเรื่อยๆ เชื่อผม ยังไง ประสบการณ์จากการเล่นเกมกาชามาทั้งหมดนะฮะ ยังไงก็ต้องมี
ตัวเกมมันคิดไปแล้วว่ามันเปิดเท่าไหร่มีการันตีชัวร์ เราก็ไปลุ้นกันระหว่างอ่า achievement ผมจะเด้งกับเออได้ของก่อนมันอะไรจะมาก่อนกัน เฮ้ยมันมันก็ดีแหละแต่อยากได้แบบเป็นดาวแบบแรมาให้มันตื่นเต้นบ้างอ่ะโอ้โหมันจะมาแบบนี้ไม่ได้ อย่าอย่าอย่าใจเสียไปเลยเรายังเหลืออีกตั้งหกกล่อง อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย เนี่ยผมเชื่อมั่นว่ามันจะอยู่ใน ในแปดซองนี้ทุกคนมา ซองที่หนึ่ง อ่ามาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งเห็นไหมดวงเริ่มมา แต่ใบแรผมเชื่อมั่นว่ามันต้องอยู่ในซอง ในแปดซองนี้นะทุกคน
มา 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 ร้อยดอลลาร์แตกชัวร์ๆ เริ่มเครียด ไม่ใช่ดิมัน อ่า มันแลก็จริงเพื่อน แต่มันไม่ใช่ร้อยดอลลาร์ที่พูดไว้ โอ้โห ประสบการณ์ของเรา จบแล้ว
ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนถือว่าเด็ดอยู่ นี่คือการลงทุนนะทุกคนเราลงทุนไปทั้งหมดหกร้อยเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะมาเปิดด้วยกันนะว่าเราได้กำไรไปเท่าไหร่ไม่ใช่เราได้ จะพูดว่าไงดี เราเราจะได้กำไรอะทุกคน อ่าแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมขอทำการเอาแบบไปเติมก่อนแล้ว อันนึง ลดบล็อกหนึ่ง ไม่งั้นคลิปน่าจะยาวเกิน เฮ้ยมันมันมีแบบดูด้านข้างได้ไหม เวลาเราเปิดในชีวิตจริงนะทุกคน
เปิดดูก่อนว่ามี ฟอยล์ ระดับแรหรือเปล่า โอ้โห แม่งทำได้เจ็บแสบมากเลยเพื่อน เลย อ่า เอ่อ แปดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์นี้ก็ ถือว่า เป็นกำไรของแถม หลังจากที่เรา กำลังจะ
ร้องไห้นะเฮ้ย ตอนนี้เริ่มไม่มีแรงดีใจแล้วทุกคน เริ่มท้อเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หมดแล้วไม่เลยยาวๆครับ ยาวไปยาวไปนะในค่ำคืนนี้ โอ้โหเจ็บจัดทุกคน มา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  ผมผมใช้สูตรไหนกันเราจะหาสิ่งเล็กๆที่ว่า นี่นี่หยุดหนึ่งทีแล้วก็เปิดที่เผลอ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 โอเคไม่มี สูตรใช้ไม่ได้ผลนะทุกคนแต่มาเปิดธรรมดาเนี่ย นี่เราจะไม่แตกสักใบเลยเหรอไอใบร้อยดอลลาร์เนี่ยมันจะได้ยากได้ยากได้เย็นจริงๆเลยอ่ะ มาเถอะ ไม่ย่อท้ออ่ามาหนึ่งใบมาหนึ่งใบ แต่มันก็ยังไม่ใช่เป้าหมายเราอยู่ดีนะคุณ อ่า ตัวเดิมๆเลยซอมบี้ ผมเรียกว่าซอมบี้แล้วเรียกง่ายกว่าเยอะเลย มันเอ้ยมันมัมมี่ไม่เหรอเออซอมบี้อะไรซอมบี้มันแบบนี้ อืม โหอยากจะ อยากจะร้องไห้ มามาชีวิตยังต้องไปต่อทุกคน เชื่อในปาฏิหาริย์ไหมล่ะ แต่ผมเชื่อนะปาฏิหาริย์มีจริง
ฮะ อะไรนะทุกคน อ๋อ ที่ผมเปิดไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ยันไว้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวผมเอายันมาแปะก่อน อ่ะ เรียบร้อยละ ตอนนี้มียัน ไว้แล้วนะทุกคน มาดูกันว่ายันนี้จะช่วยได้หรือไม่ ไหนนี่ ไหนยัน ยันไม่ทำงานทุกคน โอ้โห โอ้โห แล้วก็หมดอีกแพ็คหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย อย่าไปกลัวทุกคน เหลืออีกสี่กล่อง เฮ้ย โอ้โห นี่เราเกลือจนเวลแปดแล้วทุกคน คิดเอา โอ้โห ไม่ไหว เอ้ย ผมกำลังจะพูดเลยว่า ใครก็ได้เตรียมจองโรงพยาบาล ล้างไตให้ผมก่อน แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว เตรียมจองแซลมอนสั่งให้ผมเลย ตอนนี้ผมต้องการสั่งแซลมอนเลย ตอนนี้มีตังค์แล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทุนกลับคืนมาที่เรียบร้อยแล้ว ลงทุนไป หกร้อยดอลลาร์ เราก็ได้กลับมา หกร้อยดอลลาร์ทุกคน ถือว่าแจ่มแมวที่สุดเลย love เลยอ่ะทุกคน โอ้โห รักเลย
มาแล้ว เนี่ยช็อตนี้ไหวช็อตนี้ไหว ช็อตนี้พับไม่ไหว อ่าโอเคโอเคโอเค บอกแล้วให้เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ทุกคนปาฏิหาริย์มีจริงเสมอ อืมมันไม่ยอมให้ผมไปล้างไตนะคลิปนี้ กำลังจะพูดว่าต้องไปโรงพยาบาลล้างไตนะแต่ว่าโอ้โห อยู่ๆแตกใบหกร้อยดอลลาร์มาผมนี่ love เลยแต่ แต่จะพูดก็พูดตั้งแต่ผมเปิดไอ้ซองนี้มาผมยังไม่ได้เกินไอ้ใบที่ผมเปิดไอ้ซองธรรมดาเลยเว้ย มันใช่เรื่องไหมฮะ เพื่อน นายอย่าทำให้ซองตัวเองมันดูกากลงได้ไหมเพื่อนนายโอ้โหนายเอา โชว์ของหน่อยโชว์ให้เขาประจักษ์ไว้ว่าเรามีอะไรดี ว่าซองเราก็มีแบบ ของดีเหมือนกัน ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ยาวๆค่ะทุกคน ยาวไปยาวไปยาวไป อ่า step เดิมเลยโอเค อะไรทุกคนตอนนี้พับได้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 ทุนกลับคืนมาแล้ว ตอนนี้ร้านเราก็ดำเนินต่อได้โดยที่ไม่เจ๊งแล้วทุกคน อ่ามาเรื่อยๆเลยช็อตนี้ ถ้าแพ็คนี้ไม่มีแลแต่นะ ถ้าไม่มีนะ โอ้โห เจ็บ เจ็บปวดทุกการกระทำ ต้องมาแล้วล่ะเพื่อนแบบนี้อ่าแล้วก็เหมือนจะจบแล้วใช่ไหมอ๋อยังยังยังเหลืออยู่ อ่านี่ของจริงหมด ไป โอ้โหไม่มาเลยอ่ะ ไปเรื่อยๆเพื่อนเรื่อยๆยาวไปยาวไป คลิปนี้นี่เปิดมาจะยี่สิบสองนาทีแล้วทุกคนคือแบบนานมาก แต่คือการ์ดแรนี่ออกแบบน้อยที่สุดเลย คืออย่างที่บอกนะ การลงทุนมีความเสี่ยง นี่ก็คือการลงทุนรูปแบบหนึ่งนะฮะ แต่ลงทุนในเกมนี้มันไม่เสี่ยงทุกคนมันมีแต่กำไร และมันเป็นใบสุดท้ายแล้ว โอ้โหก็ก็เหมือนเดิมเลยอะทุกคน มา มาแต่ซองแรกเลยเนี่ยมาแต่ซองแรกเลยเนี่ย อ่าโอเค มันบอกว่าถ้ามาซองแรกเดี๋ยวมันจะเป็นนี่ไงมันจะตกใจ ช็อตนี้ใกล้ละใกล้ละทุกคนสัมผัสเริ่มมาละ หมายถึงผมอะไรผมเริ่มใกล้ละใกล้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มตั้งแต่เริ่มเปิดมาเนี่ย สภาพจิตใจเริ่มควรไปปรึกษาพบแพทย์ โอ้หมอ โอ้โห ตั้งแต่เราแตกใบหกร้อยดอลลาร์นั้นมาเราก็ยังไม่ได้แตกใบอะไรที่มันดูว้าวดูอะไรเลยนะทุกคน ว่าแต่อะไรกี่กล่องอ๋อยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่เปลี่ยน position หน้าจอบ้าง อืม มันจะไม่มาเลยเหรอ ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ คือถึงเราจะได้คืนทุนแล้วเราได้กำไรแล้วก็จริงนะเพื่อนแต่เราก็อยากได้แบบว้าวๆบ้างอ่ะชีวิตเราบ่นมาหลายทีแล้วนะเพื่อน อ่ามาซองนี้หรือเปล่านะไปไปเช็คขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่เนี่ยอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง โอ้โหได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่าเมื่อไหร่การ์ดแรมันจะแตกนะทุกคน โอ้คลิปนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย กดจนเมื่อยมือแล้วนะทุกคนแลไม่ออกเลยอ่ะ อย่าว่าแต่แลตอนนี้สิบดอลลาร์ผมยังไม่เห็นออกเลยตอนนี้เกินไปเปล่าเกม โอ้ ดวงผมมันไม่ดีหรือว่าเกมมันกากทุกคนเกมไม่กากหรอกดวงผมไม่ดีเองแหละ โอ้โหเจ็บจุกๆ เออ มา แปดซองสุดท้ายเขามักว่าจะมีของดีเสมอ ถ้าไม่เชื่อดูเลยทุกคนแปดซองสุดท้าย เดี๋ยวมันจะมาในซองที่สี่แน่นอนทุกคน เห็นไหมยังไม่มีเนี่ยแต่ซองเนี้ยบอกเลยแน่นอนยังไงก็มา แน่นอนอะยังไงก็มา ได้แต่หน้าแตกแล้วก็สงสัยว่าเราทำให้เพื่ออะไร เราอาจจะคาดเคลื่อนไงมันอาจจะมาแบบซองสุดท้ายจริงๆซองที่แปดอะไรเงี้ยหรือซองที่เจ็ดประมาณนี้แหละนี่ไงเห็นไหมมาแล้วมาแล้วแต่ว่ายังยังไม่ใช่ไง ยังไม่ใช่สิ่งที่เราแบบคาดหวังขนาดนั้น เข็มปิดเนี่ยซองเนี้ย อ่ะผมเปิดช้าเลย ไม่มีอะไรเลย เหลือสองลัง ใครที่ดูถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือแจ้งเตือนกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นี่มาแล้วอีกใบนึง มันมันดีใจไม่สุดทุกคน มาหน่อยเพื่อนขอแบบมารัวๆได้ไหม เริ่มไม่หนุกแล้วสิ ขอมาอีกใบนึงมาอีกทีนี้ขออีกใบนึง อ่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้สิหมายถึงแบบอีกใบนึงที่มันเป็นห้าร้อยอ่ะห้าร้อยหรือไม่ก็แบบเยอะกว่านั้น มามา โอ้โห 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 นี่เราเกลือจนจะเวลเก้าเอ้ยจะเวลสิบแล้วทุกคน ดูทุกคน เลเวลเราจะไปเลเวลสิบแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเราท้ายคลิปเราจะมาสรุปให้ดูนะครับว่าเราได้กำไรมาเท่าไหร่นะครับหมายถึงเราจะนับที่เป็น rare เท่านั้นนะเราจะไม่เอาแบบพวก common ปกติแบบ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง อะไรกว่าไม่เอานะทุกคนเราจะเอาแค่หลักสิบเท่านั้นหรือหลักร้อยนะทุกคน เฮ้ย sense ผมบอกว่ามันใกล้มาแล้วมันใกล้มาแล้วทุกคน โหนี่ผมเปิดจนแบบว่า เปิดจนแบบไม่มีใบใหม่เลยทุกคน ดูดิเริ่มใบเก่าหมดแล้วอะ แล้วผมมีครบทุกใบยังเนี่ย คิดว่ายังไม่ครบนะรู้สึกใบอะไรยังไม่แตก อ่าโอเคโอเค อ่ามันมาแล้วมันมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มมีสัญลักษณ์นิ้วให้ชื่นใจหน่อย ตอนนี้แบบได้แต่ใบซ้ำๆอ่ามาอีกใบหนึ่ง แต่เป็นใบซ้ำนะทุกคน อืม อ่าหมดไปอีกกล่องหนึ่งนะทุกคน อ่ามาเริ่มแตกรัวเริ่มแตกรัว ดวงเริ่มมาแล้วทุกคน โอ้ยเริ่มเจ็บคอทุกหลังจากที่เราได้พูดไปทั้งหมดครึ่งชั่วโมงไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงด้วย เราไม่มีน้ำให้จิบเลยเลยโอ้โหหมดไปอีกกล่องหนึ่ง
ความหวังอยู่ที่กล่องสุดท้ายนะทุกคน เชื่อในความหวัง แล้วทุกคนจะผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคน โอ้โหเพื่อนมัน นายจะไม่พิสูจน์เอ๊ะนายจะไม่พิสูจน์ตนเองหน่อยเหรอว่า นายเป็น เป็นแบบแพ็คแลนะเพื่อน นายจะไม่แบบ ทำให้ไอ้ซองปกติเห็นหน่อยเหรอว่า นายเนี่ยมีของดีกว่าเว้ย อ่าดูทรงแล้วมันบอกว่าเออฉันเป็นตัวของฉันแหละฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อ่ะ อืม speedrun เลยนะทุกคน ไม่ไหวละ มาเถอะ มาหน่อย มาหน่อย ไม่มา โอเค อ่า โอ้โห มันก็ยังไม่ใช่ อย่างน้อยมันก็เป็นใบใหม่นะคน ผมก็อยากเก็บสะสมให้ครบทุกใบในเกมอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่า ดูสิ งานมันแบบเยอะมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเปิด ได้ใบซ้ำค่อนข้างยากสุดๆเลยทุกคน ใบใบแรหมายถึงใบแรซ้ำอะทุกคน อ่า มาอีกใบ มาอีกใบ อืม เงียบมาก ตั้งแต่ หกร้อยดอลลาร์แตกไปเราก็ ยังไม่เจอแม้แต่กระทั่ง แปดสิบ ดอลลาร์ หรือว่าอย่างอื่นเลย มันช่างเงียบเชียบเหลือเกิน อ่ะ หรือว่า อ่ะ หรือว่า ไม่มานะทุกคน อืม การลงทุนในครั้งนี้อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุน แต่ก็กำไร ถามว่ากำไรมากไหม ก็ ก็เยอะอยู่นะ ถ้า ถ้าตีเป็นเงินบาทนะ เราได้เยอะอยู่นะ อืม มา เอาเรื่องจัด ช็อตนี้มันเอาผมสุด โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเกม มันจะไม่มาหน่อยเหรอเพื่อน อ่า เดี๋ยว มัน มันเหลือ โอ้โห กดผิดทุกคน มันเหลือแปดซองสุดท้ายใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องแบบเล่นจุดฮวงจุ้ยหน่อย อืม ไปได้แค่นี้ นี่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  เขาว่าอยู่ตรงมุมมักดีเสมอ Let's go ปิดท้ายให้คนดูเขาแบบ ว้าวหน่อยพี่ แบบ โอ้โห มันมาได้ไงเนี่ย อะไรแบบนี้ ไปแปดซองสุดท้าย เหลือหกซอง โห อย่าว่าแต่ใบดีเลย เอาใบแลให้รอดก่อนพับ โอ้โห นี่ขนาดพูดแซวแล้วเนี่ย มันยังไม่มาให้เลย เหลือสี่ซองปะเนี่ย อ่า มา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  นึกว่าจะแบบ นึกว่าจะปิดท้ายกันโดยที่แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน อ่ะ ตอนนี้เราไม่คาดหวังอะไรละ ถือว่า อี พี นี้ก็น่าจะ จบด้วยความที่ว่าไม่มีการ์ด rare อะไรมาเลยทุกคน ไม่มีการ์ด rare อะไรออกมาหลังจาก หกร้อย ดอลลาร์นั้น เออโห ซองสุดท้ายแล้วด้วย โห เจ็บจัด อ่า เดี๋ยวเราก็มาสรุปดูกันเลยนะทุกคนว่าเราได้การ์ด rare อะไรมาบ้างนะทุกคน มา อย่างแรกเลยนะทุกคน นี่ เราได้ใบนี้มา ใบที่สอง ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ได้จาก อี พี ที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็นี่ อุ้ย เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ แล้วก็มัมมี่ นี่นี่ทุกคน ตัวนี้เลยตัวนี้เลย แปดห้าดอลลาร์เนี่ย แล้วก็มาปลาสองปลาเนี่ย จับทำผัดเผ็ดให้หมด นี่ ผมจะนับ สรุปราคาจากหน้านี้ทั้งหมดนะทุกคน อ่า เป็นไงทุกคน ค่อนข้างจัดว่าโอเคอยู่นะ กับการลงทุนในครั้งนี้ไป ซึ่ง เดี๋ยวผมจะ โห เฮ้ย เพิ่งเห็น มันคำนวณราคาทั้งหมดให้ด้วยนะ เห็นด้านล่าง เห็นกว่าล่างไหมทุกคน สามพันเก้า เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูตอน อี พี ที่แล้วว่าเรามีเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเรามาหักกันนะทุกคนว่าเราได้กำไรกลับมาเท่าไหร่ สำหรับวันนี้เราก็ทำการวางขายเลยแล้วกัน เฮ้ย แล้วใบ อ๋อ เราเปิดในนี้แน่เลย มัน อ่า นี่หนึ่ง สอง ปึ๊บ เอาหมด เอาหมด ขายหมด ตอนนี้ร้านต้องการ ทุน นี่ มา ช็อตนี้ ขอกำไรเลย อ่า อันไหนแพงกว่า อ่า โอเค ด้านบนแพงกว่า ขออีกสองใบ แล้วก็ลง มา เราก็จะให้ความสำคัญกับราคาแพงก่อนนะทุกคน ในราคาตลาดอยู่ที่ประมาณเกือบหกร้อยดอลลาร์นะทุกคน แต่เราขายจริงเราจะขอสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ ส่วนอันนี้เราก็จะนั่นแหละทุกคน ตอนนี้ขออนุญาตโลภร้านต้องการเติบโต ขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้า ส่วนใบถูกเราก็ขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม คืนกำไรให้ลูกค้านะทุกคน อ่า ขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ จัดเลย ชิวๆโอเคนะทุกคน สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคุณ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนในคลิปหน้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย